การขอขมากรรม ก็จะพูดถึงการขอขมากรรม จากการที่ล่วงเกิน องค์คุณ ก็คือตั้งแต่บิดามารดาขึ้นไป จนถึงองค์คุณสูงสุดก็คือพระพุทธเจ้า ไม่ว่าจะล่วงเกินในการ ตำหนิติเตียนพร่ำบ่นกลดา ประมาทปรามาสจ้วงจาบ ทำร้ายทำลาย ไปจนถึงขั้นทำลายร่างกายจนถึงเสียชีวิต ก็คือการ ที่สร้างกรรม เกิดขึ้นกับองค์คุณ ตั้งแต่บิดามารดาขึ้นไปจนถึงองค์คุณสูงสุด ทีนี้ จะพูดถึงการขอขมากรรม การขอขมากรรมจากการที่เราเบียดเบียน ทั้งหมดของกรรมที่เกิดขึ้นจากองค์คุณตั้งแต่บิดามารดาขึ้นไปจนถึงองค์คุณสูงสุด จะต้อง น้อมหรืออาราธนา องค์พระรัตนตรัย เป็นประธาน เพราะว่าถามว่าถ้าเรายังเป็นผู้สร้างกรรมอยู่ เรายังเป็นผู้เบียดเบียนอยู่กรรมยัง พาไปหน้าเรื่อยจากตัณหาพาไปเนี่ย แล้วเราจะมาขอขมากรรมในสิ่งที่เราทำเนี่ย มันจะได้ไหม ฉะนั้น การขอขมากรรม จากการล่วงเกินองค์คุณทั้งหมดเนี่ย ก็คือต้องน้อมองค์พระรัตนตรัย ทรงโปรดเป็นประธานให้ ก็คือทั้งหมดขององค์คุณก็คือไม่ว่าจะเป็น บิดามารดา อริยะบุคคลอริยสงฆ์ อริยเจ้า พระอรหันต์ พระปัจเจกพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พระมหาโพธิสัตว์องค์มหาบารมี หรือ พุทธะ พระพุทธะหรือพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็คือตั้งแต่องค์คุณ เริ่มตั้งแต่บิดามารดาขึ้นไปจนถึงองค์คุณสูงสุดฉะนั้นก็ อาราธนาหรือน้อมองค์พระรัตนตรัยเป็นประธานแล้วก็ขอขมากรรม แต่การขอขมากรรมเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า เราต้องสำนึกจริงๆ สำนึกอย่างหมดจิตหมดใจ สำนึกในความผิด ในการล่วงเกินทั้งหลายในความผิดทั้งหลายที่เราได้ทำไปแล้วเนี่ย ถ้าจะเอาภาษาง่ายๆคือการขอโทษนั่นแหละ แต่ขอโทษอย่างจริงใจขอโทษอย่างหมดจิตหมดใจ ก็คือน้อมองค์คุณ เป็นประธานก็คือน้อมองค์พระรัตนตรัยอาราธนาองค์พระรัตนตรัยเป็นประธาน แต่มันก็ยังมีองค์ประกอบอยู่อีกว่า ถ้าในขณะที่เรายังสร้างกรรมอยู่เนี่ย แล้วเรา ขอขมากรรมเนี่ยองค์คุณเนี่ย มันก็ต้อง เริ่มต้นจากการทำคุณไถ่โทษก่อน ทำคุณไถ่โทษก็คือ การที่เรา แผ่บุญนั่นแหละ แผ่เมตตา กรุณา มหาเมตตามหากรุณา คือให้สิ่งที่เป็นคุณน่ะเป็นคุณต่อโลกธาตุสังสารวัฏน่ะ ก็คือการทำคุณ ให้กับโลกธาตุสังสารวัฏนั่นแหละ คุณที่เป็นประโยชน์กับโลกธาตุสังสารวัฏ ไม่ใช่คุณกับตัวเอง หรือแค่คุณกับคนในครอบครัวญาติพี่น้อง แต่มันหมายถึงส่วนรวม ทั้งหมด เพราะโดยกฎ ของการให้เห็นแล้วเนี่ย ยังไงเนี่ยผู้ให้ก็ต้องได้รับอยู่แล้ว ถามว่าผู้ให้ได้รับแล้วบิดามารดาญาติพี่น้องของผู้ให้จะไม่ได้ได้ยังไง ก็เป็นเผ่าพันธุ์ ฉะนั้น การที่เราทำคุณไถ่โทษ ทำคุณไถ่โทษโดยการ แผ่บุญแผ่บารมีแผ่สิ่งที่เป็นทิพย์ แผ่สิ่งที่เป็นเหนือทิพย์ จนกระทั่งขึ้นไปเป็นทิพย์ที่เหนือทิพย์ตามที่ได้เคยพูดไปแล้วในคลิปเนี่ย ไปในโลกธาตุสังสารวัฏ ไปแบบไม่มีขอบเขตทั้งหมด มันถึงเป็นการ ทำคุณไถ่โทษ ก็คือ ทำคุณแก่โลกธาตุสังสารวัฏ เมื่อเราทำคุณไถ่โทษเนี่ยทำคุณ แก่โลกธาตุสังสารวัฏก็คือการ ให้สิ่งที่ดีๆที่เรามีนั่นแหละให้ไปแล้วเนี่ย มันก็เลยมีเขาเรียกว่า มีต้นทุน ในการที่จะ ไปน้อมองค์คุณหรือองค์พระรัตนตรัยเป็นประธาน ในการขอขมากรรม ขออโหสิกรรม เมื่อเรามีต้นทุน จากการทำคุณ ในโลกธาตุสังสารวัฏ ทั้งหมดโดยรอบออกไปเรื่อยๆเนี่ย ทำไปเรื่อยๆเนี่ย สิ่งนั้นแหละ องค์พระรัตนตรัยท่านก็จะ ปลดล็อก กรรมในส่วนที่เราเคยทำไว้ กับองค์คุณ ปลดล็อกก็ปลดไปตามสัดส่วน ของคุณที่เราได้ แผ่ให้ โปรดไปเนี่ยโปรดให้เนี่ยเรียกว่าการโปรดนะก็ไม่ว่าจะการแผ่เมตตาการแผ่มหาเมตตา เมตตากรุณาแผ่เมตตาแผ่มหาเมตตาแผ่มหากรุณา การให้ สิ่งที่มีคุณ การให้อานุภาพทั้งหลายเนี่ย ท่าน ก็ปลดล็อกให้ตามสัดส่วน เมื่อเป็นลักษณะนี้ เราก็ต้องสร้างคุณให้กับโลกธาตุสังสารวัฏ ทั้งหมดโดยรอบไปเรื่อยๆก็สร้างไปเรื่อยๆ พอสร้างไปเรื่อยๆต้นทุนมันก็มีต้นทุนมันก็มีเราก็อาราธนาท่าน ขอขมากรรมอโหสิกรรมท่านก็ปลดล็อกให้ไปตามสัดส่วนไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นการขอขมากรรม ที่ได้ผล แต่ถ้าเราไม่มีต้นทุนเลยเนี่ยเราไปขอเฉยๆโดยไม่มีต้นทุน ไม่ได้มีการทำคุณไถ่โทษเลยเนี่ยมันก็ จะได้ยังไง ถามว่ากรรมเนี่ยทำไมพูดถึงการขอขมากรรม ที่เกิดขึ้นจากการล่วงเกินเบียดเบียนทำร้ายองค์คุณ เพราะว่า องค์คุณเนี่ย โดยเฉพาะ บิดามารดาท่านเป็นผู้ให้กำเนิดเราอยู่แล้ว ถ้าเราไปล่วงเกินท่านเนี่ยก็เป็นกรรมหนักอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าเรายังเป็นปุถุชนอยู่เนี่ยแล้วเราไปล่วงเกิน อริยบุคคล พระอริยสงฆ์เนี่ย ที่ท่านทำคุณ ไว้กับโลกธาตุสังสารวัฏ มันก็เป็นการล้างจิตของท่านนั่นแหละ จิตของท่านที่เคยเป็นจิตที่หนาอยู่มันก็จางคาย ทีเนี้ยการที่เราไป ตำหนิติเตียน จ้วงจาบล่วงเกินเนี่ย เบียดเบียนทำร้ายท่านเนี่ย กรรมมันก็ตีกลับมา ถามว่ามันตีกลับยังไงล่ะ ก็มันออกไปจาก กายวาจาจิตเราเนี่ย จากกรรมที่เรา ดำริออกไปคิดออกไปทำออกไปอย่างเงี้ย เมื่อไปถึงผู้รับเนี่ย ถ้าผู้รับ เขาเบาบางอยู่อะเบาบางกว่าเราอะ ไอ้ส่วนที่มันเบาบางเนี่ย ก็คือส่วนที่เป็นคุณเกิดจากการที่เขาสร้างคุณให้กับโลกธาตุสังสารวัฏเนี่ย แต่ของเรามันหยาบออกไปไง มันเหมือนกับ ไม่มีผู้รับ เพราะผู้ที่เราประมาทปรามาสหรือล่วงเกินไปเนี่ย เบาบางกว่ามันก็เหมือนกับ ทั้งหมดที่เราให้ที่เราทำ ที่เราตำหนิติเตียนไปเนี่ย ที่เราล่วงเกินไปเนี่ย มันก็ไปถึง ผู้ที่เราตำหนิติเตียนล่วงเกินเนี่ย ไม่ครบ ไอ้ส่วนที่มันเบาบาง ส่วนที่มันจางคาย จากที่ผู้ที่เราตำหนิติเตียนเนี่ยมันเขาไม่ได้รับหรอก มันก็ย้อนกลับมาที่ใครล่ะ มันก็ย้อนกลับมาที่ผู้ให้นั่นแหละผู้ตำหนิติเตียนผู้ล่วงเกินนั่นแหละผู้สร้างกรรมนั่นแหละ มันเหมือนกับ เราส่งจดหมายลงทะเบียนน่ะ จ่าหน้าซองมีผู้รับอ่ะ แล้วส่งไปแล้ว ไม่ถึงผู้รับอ่ะ ไม่มีผู้รับ มันหากันไม่เจออย่างเงี้ย จดหมายลงทะเบียนหรือพัสดุอะไรต่างๆที่เราลงทะเบียนไปส่ง EMS ไปเนี่ยมันก็ต้องส่งกลับมาที่เราอยู่แล้ว ฉะนั้นยังไงมันก็เป็นกรรมตีกลับ ที่เขาเรียกว่ากรรมตีกลับมันก็มาลักษณะนี้ ยิ่งถ้าเราไปเบียดเบียนล่วงเกินผู้ที่เขา เป็นองค์คุณ ที่ พ้นจากความเป็นพระอริยะไปแล้วเนี่ยเข้าสู่ความเป็นพระอรหันต์หรืออรหันต์ไปแล้วเนี่ย เหมือนสิ่งที่เราส่งไปเนี่ยมัน เขาไม่ได้รับ ท่านไม่ได้รับ มันก็ย้อนกลับมาที่เราเต็มๆ แต่มันไม่ได้แค่สิ่งที่ย้อนกลับมาเท่าจำนวนที่เราส่ง ไปทางจดหมายหรือพัสดุ แต่คุณประโยชน์ที่ท่าน ที่พระอรหันต์หรืออรหันต์ท่านสร้างไว้กับโลกธาตุสังสารวัฏเนี่ย ถ้ามันเยอะเนี่ย มันก็เหมือนการคูณอะ ไอ้สิ่งที่เราส่งไปเนี่ย ถ้ามันเยอะกว่าเรา5เท่า6เท่า7เท่าก็คูณ5คูณ6คูณ7ไปเนี่ย กรรมมันถึงตีกลับมาแรง แล้วถ้ายิ่งถ้าเป็น พระโพธิสัตว์ที่ท่าน โปรดสัตว์มายาวนานเงี้ย ท่านสร้างคุณให้กับโลกธาตุสังสารวัฏทั้งหมดโดยรอบมายาวนานแล้วเราไปตำหนิติเตียนปามาสท่านเนี่ย มันก็ ตีกลับมาแรงอ่ะคูณเข้าไปกี่เท่า มันก็เลยเป็นกรรมที่มันหนัก ในการกรรมที่เกิดจากการล่วงเกินองค์คุณ ยิ่งถ้าเรา ตำหนิติเตียน จ้วงจาบปามาส เบียดเบียน พระพุทธเจ้าเนี่ย ถามว่าแล้วกรรมมันจะตีกลับมาแรงขนาดไหน เพราะท่านก็เปรียบเหมือนเป็นพระบิดาของโลกนั่นแหละ ท่านก็เป็นองค์คุณทั้งหมดของสังสารวัฏของสรรพสัตว์ ท่านมาเพื่อ พาทุกคนกลับไปสู่ความเสมอภาคที่เท่าเทียมกัน ยิ่งกว่านี้อีกอะไรเงี้ยจริงๆแล้วยิ่งกว่านี้อีก แล้วเราไปตำหนิติเตียนท่านเนี่ย กรรมมาถึงหนักขนาดไหน กรรมที่ตีกลับมา แต่เมื่อ ท่าน ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ท่านก็โปรดสัตว์ต่อเนี่ย โปรดต่อเนี่ยโปรดโลกธาตุสังสารวัฏไปแบบทั้งหมดโดยรอบไปเรื่อยๆเนี่ย จนเศษกรรมของท่านไม่เหลือเนี่ย เมื่อท่านไม่มีแม้แต่เศษกรรมเนี่ยโดยรอบเนี่ยก็คือนิโรธดับรอบไม่เหลือเศษเนี่ย ของท่านก็เป็นนิโรธล้วนๆฉะนั้น กรรม ที่จะเกิดขึ้นจากการตำหนิติเตียนพร่ำบ่นกลด่าประมาทปรามาสท่านเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ไหม ถามว่ามันจะเกิดขึ้นได้ไหม มันก็ไม่ได้เพราะอะไร เพราะอะไรก็คือ เพราะเมื่อท่าน นิโรธดับรอบไม่เหลือเศษแล้วเนี่ย การที่นึกถึงท่านเนี่ย การที่เราจะตำหนิติเตียน เบียดเบียน จ้วงจาบประมาทปรามาสท่านอะไรเนี่ย มันเริ่มไม่ได้ไง พอคิดปั๊บจะเริ่มปั๊บ มันก็นิโรธถูกนิโรธดับรอบไม่เหลือเศษ มันก็คิดไม่ได้ไงพอคิดไม่ได้ใจมันคิดไม่ได้จิตมันคิดไม่ได้ วาจากับกายมันก็ไม่มีผลอยู่แล้ว คือการดับ ของพระองค์เนี่ย ดับรอบไม่เหลือเศษเนี่ย ฉะนั้น พอพระองค์ดับรอบไม่เหลือเศษเนี่ย กรรมเนี่ยมันจะไม่มีแล้ว ที่ไม่มีเพราะอะไรเพราะท่านตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย มันเป็นคุณอยู่แล้วคุณที่เป็นประโยชน์ต่อโลกธาตุสังสารวัฏทั้งหมดโดยรอบไม่มีประมาณอยู่แล้ว ฉะนั้น มันจะเป็นโทษได้ไงล่ะ ก็คือดับรอบไม่เหลือเศษคิดก็ดับแล้วแค่นึกถึงท่านก็ดับแล้วมันก็ไม่เป็นการประมาทปรามาสแล้ว การที่ท่านดับรอบไม่เหลือเศษเนี่ย ถ้าย้อนกลับลงมาเนี่ยในการดับรอบของท่านถึงแม้ในขณะที่ท่านบำเพ็ญบารมีอยู่เนี่ย ในส่วนที่ท่านยังไม่ได้ดับรอบไม่เหลือเศษยังไม่ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ของท่านก็นิโรธไปตามลำดับอยู่แล้วไปตามสัดส่วนฉะนั้น จริงๆเนี่ยการที่เราจะประมาทปรามาสท่านเนี่ย มันก็ไม่ได้ทั้งหมดจากที่เราคิดหรอก เพราะมันจากการที่เราคิดที่เราทำเนี่ยมันก็มีส่วนหนึ่ง ที่ถูกนิโรธของท่านดับไปแล้ว ฉะนั้นจากที่เราคิดว่ามันเต็มที่มันก็ไม่ได้เต็มที่ แต่สิ่งที่มันสะท้อนกลับเนี่ย มันแรงเพราะว่าอะไรเพราะว่า ท่านทำคุณให้กับโลกธาตุสังสารวัฏ เหมือนกันเหมือนกับพระอรหันต์พระโพธิสัตว์พระมหาโพธิสัตว์องค์มหาบารมีที่ท่านโปรดสัตว์มายาวนานนี่ กับผู้ที่บรรลุพุทธภาวะแล้วเข้าสู่พุทธมรรคเรียกว่าพุทธะ ก็เป็นลักษณะเดียวกัน ก็คือการที่เราตั้งใจเบียดเบียนประมาทปรามาสมันก็ไม่ได้ เต็มที่อย่างที่เราตั้งใจหรอกเพราะว่ามัน พอนึกถึง บางพระองค์นึกถึงพระองค์ที่เราจะประมาทปรามาสเนี่ย มันก็ถูกดับไปแล้วด้วยนิโรธ ดับรอบไปเรื่อยๆยิ่งนิโรธท่านเข้มข้นเนี่ยกรรมมันก็เกิดไม่ได้หรอก ฉะนั้น กรรมที่จะเกิดจากพระ มหาโพธิสัตว์ หรือองค์มหาบารมีที่ท่านโปรดสัตว์มายาวนานเนี่ย มันก็ยาก เกิดมันก็น้อยแต่ถามว่ามันแรงไหมแรงเพราะว่า คุณของท่านที่ท่านทำไว้ แต่กรรมเนี่ยในขณะที่ท่านยังบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์เพื่อไปสู่การตรัสรู้เป็น พระพุทธเจ้าเนี่ย ที่เกิดกับ ที่เราได้สร้างไว้กับท่านนะ ถ้ามันส่งผลไปแล้วยังไงก็ต้องรับ แต่ เมื่อเราขอขมากรรมเนี่ยเราใช้วิธีขอขมากรรมเนี่ย น้อม องค์พระรัตนตรัยเป็นองค์ประธานเนี่ย แล้วเราก็ สร้างคุณทำคุณไถ่โทษให้กับโลกธาตุสังสารวัฏเนี่ย การขอขมากรรมเนี่ยกรรมมันก็หมดไปตามสัดส่วนที่เราทำ ฉะนั้น การที่เราใช้การคำว่าการโปรดดีกว่าไม่ว่าจะการให้ บุญบารมีให้ อธิวาสนาบารมีเนี่ยจากการแผ่เมตตาไปแผ่มหาเมตตาหรือมหากรุณา หรือการให้ ความที่เป็นเหนือทิพย์ขึ้นไปเนี่ยก็คืออานุภาพ จากการ ที่เราสร้างคุณให้กับโลกธาตุสังสารวัฏไปเรื่อยๆเนี่ย เมื่อเราสำนึกผิดขอโทษ ก็คือขอขมาโทษ โดยน้อมองค์พระรัตนตรัยเป็นประธานก็หมดไปตามสัดส่วน กรรมที่มันจะมาขวางเราในการ ข้ามจากความเป็นอริยะไปสู่ความเป็นพระอรหันต์นั้นมันก็หายไป ที่เราบางครั้งเรายังต้องวนเวียนอยู่ใน อริยะเนี่ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เดี๋ยวมาสู่ อริยะขั้นสูงเดี๋ยวก็ลงไปอีกแล้วเพราะว่ามันยังข้าม ไปสู่ความเป็นพระอรหันต์จริงๆไม่ได้ พระอรหันต์จริงๆเนี่ยก็คือต้องจบมรรคจบผลกันจริงๆสมุจเฉท มรรคสมุจเฉทผลจบมรรคจบผลกันจริงๆถึงจะเป็นพระอรหันต์ แต่กรรมมันยังขวางอยู่ เราก็ต้องขอขมากรรมแล้วก็ทำคุณไถ่โทษ ก็จากการโปรดของเราไปนี่แหละโปรดไปเรื่อยๆโปรดไปเรื่อยๆแล้วก็ขอขมากรรมเป็นลำดับลำดาไปเรื่อยๆ กรรมมันก็จะลดหลั่นไปตามสัดส่วนแล้วเราก็ สร้างกรรมที่เป็นคุณให้กับโลกธาตุสังสารวัฏไปเรื่อยๆ มันก็เข้าสู่ความเป็น อรหันต์โพธิสัตว์ ไปสู่ในเส้นทางพุทธมรรคเข้าสู่ พุทธภาวะก็ตามนั้นไปเรื่อยๆนั่นแหละตรัสรู้ตามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเรื่อยๆ สรุปก็คือกรรมที่เรา ตำหนิติเตียนประมาทปรามาสพร่ำบ่นก่นด่าหรือล่วงจับล่วงเกินองค์คุณเนี่ย ถามว่าไปถึงองค์คุณยิ่งองค์คุณสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันนิดเดียว จากสมมุติว่าจาก10มันเอาไปแค่1แค่2แค่3เพราะว่าของท่านน่ะนิโรธอยู่แล้วมันท่านดับให้เราอยู่แล้วไง แต่ที่มันแรงก็เพราะว่าคุณที่ท่านสร้างไว้ในโลกธาตุสังสารวัฏมันเยอะมันก็เลยตัวคุณมันก็เลยเยอะ ทีเนี้ย พอมาถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้าที่ท่าน ตรัสรู้แล้วเนี่ยแล้วท่านออกโปรด สัตว์โลกเนี่ยออกโปรดโลกธาตุสังสารวัฏ จน แม้แต่เศษกรรมก็ไม่เหลือเนี่ย เราก็ไม่ได้ ไปมีโอกาสไปประมาทปรามาสท่านด้วยความคิดอยู่แล้วเพราะว่า ของท่านดับให้ตลอดเวลาอยู่แล้วดับรอบไม่เหลือเศษตลอดเวลา แล้วคนที่เคยตำหนิติเตียนเบียดเบียนล่วงเกินท่านไว้ มันก็ได้รับการอโหสิกรรมอยู่แล้วเพราะว่านิโรธเขาดับล้างให้อยู่แล้วเขาดับให้อยู่เลยไม่ใช่ดับล้างมันหายไปเลยดับรอบไม่เหลือเศษมันหายไปเลยกรรมนั้นน่ะ มันจึงเป็นเหมือนกับว่า อโหสิกรรมตลอดสายของพระองค์นั่นแหละ แต่กรรม ที่เกิดขึ้นมาแล้วในขณะที่พระองค์ยัง เหลือเศษกรรมอยู่นิดหน่อยอะไรเงี้ย ที่รับไปแล้วเนี่ย ก็ต้องรับ ไปถามว่าอายุรกรรมมันสั้นลงไหมมันก็สั้นลงไปเยอะ ไม่อย่างนั้นอ่ะ พระเทวทัตอ่ะ ที่ได้รับการพยากรณ์ ว่าวันข้างหน้าจะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง จะมาตรัสรู้ได้ยังไงอ่ะ กรรมจากการกระทำอนันตริยกรรม ที่เกิดขึ้นก่อน ก็เพราะว่าการดับรอบไม่เหลือเศษของท่านนั่นแหละถึงแม้กรรมที่มันส่งผลไปแล้วมันก็ ดับให้ ดับรอบให้ ในกรรมนั้นอายุรกรรมที่รับไปแล้วมันก็สั้นลง พระเทวทัตก็ ถึงได้มีโอกาสเลื่อนชั้นเลื่อนชั้นแล้วก็ ขึ้นมารับเศษกรรมแล้วก็ มาโปรดสังสารวัฏโปรดสรรพสัตว์ โปรดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วถึงไป ตามสัดส่วนที่ได้รับการพยากรณ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า การพูดถึงการ ขอขมากรรมองค์คุณ การขออโหสิกรรมองค์คุณก็จะเป็นลักษณะนี้แหละ ทีนี้ ถามว่าแล้วถ้าไม่ใช่องค์คุณยิ่งเป็นบุคคลธรรมดาทั่วๆไป เป็นทุกภูมิทุกชั้นเนี่ย ที่เป็นสรรพสัตว์ที่เราไปสร้างกรรมไว้กับเขาเนี่ย ขนาดเรากรรมที่เราล่วงเกินองค์คุณนะเรายังขอขมากรรมได้เลย แล้วทำไมกรรมที่เกิดขึ้นจากสรรพสัตว์เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเนี่ย ที่เราไปเบียดเบียนทำร้ายเขามา ผ่านมากี่ภพกี่ชาติ ก็เหมือนกันคือในการขอขมากรรมล่วงเกินองค์คุณเราก็ กล่าวถึงกรรมที่เกิดจากการเบียดเบียนทำร้ายเข็นฆ่าประหัตประหาร สรรพทุกชีวิตจิตวิญญาณ ของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิตั้งแต่เวจีมหานรกขึ้นไปจนถึงพรหมโลก ก็ได้รับการอโหสิกรรมเหมือนกัน แล้วยิ่งถ้าเรา ทำคุณไปเรื่อยๆเนี่ย วันหนึ่งเราก็มาเป็นองค์คุณซะเองเนี่ยกรรมมันก็จะ ลดหลั่นไปตามสัดส่วน รวดเร็วขึ้น แล้วถามว่าจะมีกรรมอะไรที่นอกเหนือไปจากล่วงเกินองค์คุณไหม กรรมที่รุนแรงไปกว่านั้นมันก็ไม่มีแล้วเพราะว่าองค์คุณสูงสุดก็คือพระพุทธเจ้า จากนั้นมันก็ไม่มีกรรมอะไรที่นอกเหนือไปจากล่วงเกินองค์คุณสูงสุดแล้ว ก็เราก็ สร้างคุณ ให้กับโลกธาตุสังสารวัฏโดยการให้เนี่ยแหละ ให้ไปแบบไม่หวังผลให้ไปแบบ ไม่หวังผลอะไรเลยเนี่ย เพราะถ้าให้ไปแบบหวังผลเนี่ยมันเหมือนกับมีตัวเอาซ้อนในการให้ การให้มันก็คับแคบไม่กว้างขวาง แต่ถ้าเราให้ไปแบบไม่หวังผลเลยเนี่ย คุณจากการให้มันก็จะทั่วถึง และผู้ให้ยังไงก็ต้องได้รับจากกฎของการให้ บิดามารดาญาติพี่น้องผู้ให้ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ก็ต้องได้รับอยู่แล้ว ฉะนั้นก็ ขอ เล่าถึงการขอขมากรรม อโหสิกรรม องค์คุณตั้งแต่บิดามารดาขึ้นไปจนถึงองค์คุณสูงสุด เพียงเท่านี้